อีกอันนึง อีกอันนึง คือที่เราต้องเจอกันประจำเลยคือคอม้า คอม้าคืออะไร ถ้าภาษา ทางการหน่อยก็อะไรว่า offset offset ลักษณะนี้ ข้อที่มันยุ่งยากของท่อเหล็กเนี่ย คือด้วยความที่ว่าแคมล็อกมัน มันจะล็อกท่อ ติด กับพื้นผิว ท่อมันจะแทบจะนอนติดกับพื้นผิวเลยเห็นไหม แล้วคราวเนี้ยเมื่อเราจำเป็นต้องเข้ากล่อง เหมือนกับของ PVC เปรี้ยเลย แค่ต่างกันที่ว่ามันเป็นโลหะ มันจะมีระยะ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่ากล่องเตี้ย กล่องบล็อกลอยกล่องแยกกล่องเก็บสายของ EMT เนี่ยจริงๆมันจะเป็นกล่องสูง มันจะสูงประมาณ 1 นิ้ว รูมันนะ ซึ่งมันจะสะดวก มันเหมาะกับการดัดท่อเพราะว่าดัดเข้ามาใส่กล่องอย่างเงี้ย เพื่อจะให้มันแบบว่ามีจังหวะเทคขึ้นมาเพื่อจะเข้ากล่องได้ กล่อง ระยะอีคอม้าเนี่ย มันมีการคำนวณเอาตามหลักทฤษฎีจริงๆมันมีวิธีคำนวณมันมีความสูง มันมีองศา แล้วมันมีตัวแปรตรงเนี้ย แล้วเพื่อจะหาระยะที่เราจะเอาไปดัด อันนั้นไปหาเอาเองลึกลับซับซ้อนอะไรก็ไม่รู้S เท่ากับ H คูณ N กูก็ไม่รู้ <laughs> S ก็สูงแหละN ก็น่าจะเป็น N ก็น่าจำนวนสำหรับตัวคูณ เพื่อจะหาค่า S S ก็คือระยะเราจะวัดระยะเพื่อจะไปวัดว่า เราจุด A กับ B ห่างกันเท่าไหร่ที่จะดัดขึ้นสูงได้เท่าไหร่เพื่อจะหลบอะไรเท่าไหร่เนี่ยอันนั้นมีไปหาใน Google เราไม่พูดถึงเพราะว่ามันยากไปเพราะกูก็ไม่รู้ โอเคคราวนี้ แล้วเราจะดัดยังไงดัดคอม้าดัดคอม้าเพื่อจะเข้ากล่องดัดคอม้าเพื่อจะหลบอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆเตี้ยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือ1 นิ้ว เชื่อมดัดขึ้นมา1 นิ้ว วิธีคล้ายๆกันกับ ไอ้90 องศาเมื่อกี้นี่แต่อันนั้นเราใช้90 องศาแต่ถ้าดัดอ่ะมันจะมีองศามาเกี่ยวข้อง ถ้าดัดคอม้านะ ระยะที่สั้นที่สุดที่ใส่เข้าไปใน bender ได้นะ น่าจะอยู่ประมาณสัก 2 นิ้วหรือ5 เซน นี่นะเราก็มาหาระยะ take แรกอ่ะประมาณ5 เซน take ที่2ประมาณ6 เซน มาก่อน ขีดรอบไปเลยยิ่งดี step แรก นี่ ใส่เข้าไปใน bender ให้น้องเห็นระยะ กับ bender ไหมโอเคไหม คราวนี้เราก็เหยียบ อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้เพราะกล่องเราไม่สูง อย่างที่ผมบอกคือ พอเราไปทำอ่ะ มันทำบ่อยๆมันก็เป็น แล้วก็พลิกกลับอีกด้านเมื่อกี้อย่างนี้นะ แล้วก็พลิกกลับอีกด้าน ก็ใส่เข้าไปใน bender เหมือนเดิม ใส่จุด take เข้าไปเหมือนเดิม เห็นไหม คราวนี้ ก็ต้องเหยียบแล้วคราวนี้ออกแรงหน่อย นะ เมื่อย นี่ เห็นไหมถ้าเราเข้ากล่องขนาดเตี้ยๆเห็นไหม ไขควงบนนอกใน มันติดโอเค มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราเดินท่อ ถ้าอยากให้สวย เวลาแคมป์ สมมติว่ามันจะต้องมาจอยกัน ระยะห่างของวางการวางท่อ มันจะชิดกันไม่ได้นะมันจะต้อง มีระยะประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะเป็นอย่างน้อยเพราะมันน้อยกว่านั้นไม่ได้แล้วมันจะติดขาแคมป์มันนี่แหละ แล้วลายมันก็จะสวยคราวนี้การวางแคมป์อ่ะ พยายามวางให้มัน เยื้องกันไปเรื่อยๆยิ่งหลายท่อเราก็มีกัน วางแคมป์นะ นี่มันจะวางเยื้องกันไปเรื่อยแล้วแนวมันจะสวย แต่สิ่งที่เราต้องคำนวณให้ดีก็คือนี่แหละ ระยะที่เราจะต้องดัดต้องงอเคยเห็นไหมว่าบางมุมอ่ะอี90องศาเนี่ยของท่อเหล็กอ่ะ มันจะมีปัญหาเพราะว่ามันมีองศาอะไรในการระยะในการโค้ง เราก็ต้องคิด ช่วยด้วยว่าเราจะหลบมันยังไง คือถ้าอย่างมุมทั่วไปเดินทั่วไปมันได้แล้วมุมในอย่างนี้แหละ มุมหลบมุมในอย่างเงี้ยนี้ไปใส่เหรอ น่าเกลียดตายเลย ตีโค้งออกนี่ห่างพื้นที่มันก็มีวิธีโดยเราใช้บล็อกนี่แหละมาเข้ามุม อันนี้ก็สวยดีไปอีกแบบ เนี่ยเวลาเข้ามุมนอกเนี่ย เลี้ยวเนี่ยปึ๊บไปนี่ ท่อเหล็กอ่ะ มันดัดไม่ได้ แต่มันก็จะมีอุปกรณ์ขายแต่เราก็ใช้พวกนี่แหละบล็อกแยกนี่แหละ ในการเลี้ยว หลบ มุม90ที่มันต้องเป็นมุมในอย่างนี้ ยกตัวอย่างไปทำให้ดู นี่ ปาบเขาให้เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่จะเป็นลักษณะนี้ นะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับโอเคนี่ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม ส่วนจุดตรงเนี้ย มันมีฝาปิดนี่มันก็จะมีฝาปิดนี้ ยึดน็อตปิด พอเก็บสายเสร็จก็ปิด อย่าลืมนะอย่าลืมเรื่อง reamer นะเรื่องลบคมนะหรือตะไบหางหนูก็ได้ เอามาลบคมใช่ใครแบบว่าไอเดียบรรเจิด มีเวลาทำเอง เจาะวางแนวให้ดีวางแนวให้เป็น คำนวณแนวนี่แหละการวางแนวนี่แหละ มันจะทำให้งานจะสวยไม่สวยออกมาดีคืองานท่อเหล็กมันคลาสสิกมันดีอยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้ว บ้านๆจริงๆไม่ต้องทฤษฎีเยอะ เอาไว้ คลิปหน้า มาว่ากันต่อ สวัสดีครับ